สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ชวนเพื่อนๆไปทำเมนู Mango Sticky Rice Tea เป็นชา Mango แบบเย็นกันนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ เป็น Mango อันนี้เป็นชา Mango เพียวๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ ก็จะออก รสชาติแบบชา แต่ว่ามันจะมีกลิ่นเป็นมะม่วงสุกอะค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่ ไซรัปเพิ่มเติม ให้มีรสชาติความหวานเพิ่มขึ้นมานะคะ นี่นะคะเป็นตัวชาที่เราได้มา เราก็ใส่ไซรัปลงไปแล้วเราก็จะคน mix แบบนี้นะคะ คนคนคน จะคน mix แบบนี้ไปเลยนะคะ คนนะคะ คนให้น้องแบบว่าเข้ากันนะคะ คนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้ชา Mango Sticky Rice มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟกันนะคะ Mango Sticky Rice ได้แล้วค่ะ นี่ อันนี้สูตรของทางร้านนะคะ แต่ว่าเราก็แอบเพิ่มทริคไปนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่กลมกล่อม ถ้าสนใจมาหาพวกเราสิคะ เราจะได้ทานเมนูชาอร่อยๆแบบนี้ แล้วพบกันที่ Dot Coffee นะคะ ตอนนี้มีที่ วงเวียนใหญ่นะคะ ตรงตึก เค เอ็กซ์ นะคะ ลงทางออกสี่นะคะ และอีกสาขาหนึ่งก็คือที่เพลินจิตนะคะ ตรง หลังตลาดโรเล็กนะคะ ลงที่ตลาดเพลินจิต แล้วก็ออกทางออกสองนะคะ นั่งวินมาได้เลย หรือว่า จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาก็ได้นะคะ ลง สถานีลุมพินีนะคะ ออกทางออกสอง แล้วก็นั่งวินมานะคะ แล้วพบกันนะคะ